มดดำเจอ ต่อ-ธนภพ เสียทรงเก็บอาการไม่อยู่ หน้ายังไม่กล้ามอง ถูก เกรท แฉ หลอกพาเข้าบ้านหนุ่มฮอตขวัญใจมหาชน ต่อ-ธนภพ มาเยือนรายการ จิ้งจกทัก ทางช่อง 3 กด 33 ทำเอาพิธีกร มดดำ-คชาภา ใจฟู เก็บทรงไม่อยู่ ถึงขั้นไม่กล้ามองหน้า งานนี้สุดฟินล้วงความลับถึงในห้องนอน ด้าน เกรท แฉซ้ำถูกมดดำหลอกพาไปบ้าน และความลับสุดเซอร์ไพรส์ ต่อก็สายมูเหมือนกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกงานเรียกเงิน แถมยังยิงคำถามรัวๆ ใส่ หมอช้าง ชุดใหญ่ ฝั่ง เกรท-วรินทร พระเอกเบอร์ใหญ่ก็ไม่ธรรมดา พกของขลังติดตัวตลอดเวลา ส่วน มากกี้-ราศรี ควงสามี ป๊อก-ภัสสรกรณ์ บินไปมูถึงฮ่องกงอยู่บ่อยๆ แต่สิ่งที่ทั้งสามมีความเชื่อเหมือนๆ กันคือเรื่องตัวเลข หมอช้างเลยจัดคำถามสุดปัง รหัสแอป ธนาคารลงท้ายเลขไหน ทำให้เงินเข้ารัวๆ รู้พร้อมกันในจิ้งจกทักวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคมนี้ 4:45 น. ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด 3 plus ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube จิ้งจกทัก https://worldwideweb.youtube.com/channel/uclnpeb8atyos7ifstsq พร้อมอัปเดตทุกศาสตร์สายมู ที่เฟซบุ๊ก https://worldwideweb.facebook.com/jingjokt จิ้งจกทัก 31 กรกฎาคม 2565 ช่อง 3 กด 33 ต่อ-ธนภพ มากกี้-ราศรี